ว่า
อันนี้หนักกว่าเดิม
อันนี้มันเป็นยังไงโซเดียมเท่าไหร่
แป๊บหนึ่งไม่บอก พลังงาน 440 น้ำตาล 20 ไขมัน 18 โซเดียม 1,200
กินได้ไหมกินดีไหม โซเดียมเยอะเป็นยังไง
เยอะหรือว่าตายนี่
มัน จะเป็นอะไรโซเดียม
ตายก่อนแก่
<laughs> ตายก่อนแก <laughs> น่า
เนี่ยคุณครูอะไรนะครูทรายใช่ไหมผมสั้นอ่ะ เนี่ยเสื้อฟ้าเนี่ย
ใช่ครูปฐมวัน
ลงสิ
อันนั้นครูปฐมวันนะ
เอาลงได้เละ
นายน่ะลงเลย
เอาขยับไปอีกงั้นนะขยับไปอีกรถต่อแถว
ลงตรงนี้เลย
อ่ะ
นั่นน่ะมันครูปฐมวัน
ลงบันได
ลงเลยลูก
ถ้าหนูจะลงได้อย่างไรนี่
เร็ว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 รถขยับแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับยังสวัสดีครับ ปิดประตูอ้าว ขอบคุณครับ